สวัสดีครับทักทายกันนะครับ ในช่วงบ่ายนี่กันเลยนะครับ หลังจากนะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับได้ไปทำการนะครับขายสิ่งขายของมา เบ็ดเสร็จอันเรียบร้อยแล้วก็แล้วกันนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับในมื้อนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินก็เลยได้มาถ่ายคลิปนะครับถ่ายทำคลิป YouTube นะครับทางทงทางหน้าเด้อนะครับ อยู่ทางเถียงหน้านะครับโอเออุดรพาเพลินกันเลยนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ขอขอบบุญขอบคุณนะครับพ่อพี่น้องนะครับ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ดีเนาะนะครับคุณลุงคุณป้านะครับคุณยายคุณตาคุณยายอาณาสารุงป้าน้องน้องลูกหลานนะครับผู้หนุน อายุนอกกินนะครับสื่อสิ่งสื่อของซอยในมื้อนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ในมามื้อนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับ มานะครับ วาสีมานะครับขุดปูไปปนแรงนะครับมื้อนี้นะครับเห็นสะเดานะครับกำลังปงดอกนะครับ โอเออุดรพาเพลินก็ถือโอกาสดีๆนะครับ ได้มาถ่ายคลิปนะครับให้พ่อพี่น้องนะครับได้เข้ารับชมนะครับยามค่ำยามแลงเด้อนะครับสร้างความอบอุ่นนะครับ ในยามหนาวนี่ก็เลยนะครับต้านโควิด-19ก็เลยนะครับฝากไว้จะหน่อยสำหรับ FC ผู้ขอรับชมติดตามรับทางเมืองนอกเมืองนาก็ดีเมืองไทยก็ดีกทมก็ดีรวมไปถึงชาวอุดรทุกๆท่านกันเลยนะครับ สำหรับผู้ทำการทำงานนะครับก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับ อดเอานะครับ ทนเอาเด้อนะครับ คันผ่านโรคไหลนะครับผ่านวิกฤตโควิดไปนะครับในรอบ2นี่นะครับพ่อพี่น้องนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างพ่อพี่น้องอาจจะดีขึ้นนะครับเศรษฐกิจดีขึ้นอยู่ดีกินดีขึ้นนะครับฝากไว้จะหน่อยให้สู้พร้อมกันกับโอเออุดรพาเพลินกันเลยนะครับโอเออุดรพาเพลินก็ค้าขายไปนำเนาะอยู่ในกินเนาะนะครับทำการทำงานก็แก๊กไปนำนะครับคือมื้อนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินก็ออกมานะครับมาทงมาหน้านะครับใส่ซื้อแต่เสียกันหนาวเลยนะครับจังน้อยก็ถอดออกนะครับไปหาขุดปูนะครับ ไปปลดแรงนะครับเห็นสะเดานะครับ มันปงนะครับงามงามคักนะครับเนาะนะครับ สะเดาทั้ง พื้นถิ่นอีสานนะครับทางตรงทางหน้าบ้านโอเออุดรพาเพลินกันเลยนะครับป่าใบจะน้อยนะครับทางตำบลนากวางเฮากันเลยนะครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสดีๆนะครับได้มาถ่ายทำคลิป YouTube ให้พวกพี่น้องได้เขารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube โอเออุดรพาเพลินกันเลยนะครับที่นั่งโยกหน้าโยกหลังอยู่นี่บ่แม่นหยังนะครับนั่งอยู่ปีเด้อนะครับ นั่งอยู่ปีนะครับ ก่อนที่ไปตากแดดตากในนะครับ ไปหาขุดปูนะครับมื้อนี้นะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ อันมื้อนั้นก็บ่ตากแดดตากในก็ให้แดดให้มัน ให้แดด อ่อนกว่านี้นะครับเนาะโอเออุดรพาเพลินจังสีนะครับ โอเออุดรพาเพลินจังสี ไปหาขุดปูนะครับไปปนแรงนะครับ หาอยู่กินนะครับ ธรรมดาเนาะครับ ทุกคนก็ต้องหาเสากินค่ำนะครับ ผู้ความหมายนะครับคือความหมายคือว่านะครับ ก็อยากซื้ออยู่นะครับเนาะแต่ว่าก็ ลางมื้อก็ซื้อนะครับลางมื้อก็หาอยู่หากินไปเนี่ยนะครับเนาะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ลางมื้อโอเออุดรพาเพลินก็ไป หาปลาเนี่ยเนาะนะครับลางมื้อก็ ไปหาปลาเนี่ยนะครับแล้วก็ไป หาอยู่นะกินแน่มื้อนี้ก็ถือโอกาสดีๆนะครับได้มาถ่ายทำน้องทงทั้งหน้ามาบอกมาคุยกับ FC พ่อพี่น้องผู้เขารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินทุกๆท่านเลยนะครับได้มาถ่ายทำน้องทงทางหน้าเด้อนะครับอยู่เถียงหน้าหน่อยกันเลยนะครับทางทงทางหน้าแก่เฮากันเลยนะครับหน้าแก่ทางบ้านโอเออุดรพาเพลินกันเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ถ่ายทำคลิปไปนะครับเนาะนะครับ ถ่ายทำคลิปไปนะครับทางขางสาเนาะนะครับ ถ่ายแบบชมบรรยากาศนะครับเมื่อนี้ก็ถ่ายทำอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับไปชมบรรยากาศไปพร้อมนะครับ ได้เห็นหน้าเห็นตานะครับโอเออุดรพาเพลินไปพร้อมนะครับมื้อนี้นะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อสำหรับ FC ผู้เขารับชมนะครับติดตามนะครับทางช่อง YouTube ทุกๆท่านกันเลยนะครับ หาไปนะครับอยู่ไปกินไปนะครับมื้อวันนะครับโอเออุดรพาเพลินก็ทำงานไปพร้อมนะครับค้าขายเนื้ออยู่ในกินไปน้ำนะครับเรื่องธรรมดาเนาะนะครับ คันบ่หาบ่ได้อยู่ได้กินนะครับหาเช้ากินค่ำคือกันเบิดเนาะผู้ใดก็ได้นะครับ ทั่วโลกทั่วเมืองไทยเอาลวดอันนี้ก็ได้นะครับ มื้อนี้ว่าสิมาขุดปูไปป่นแลงนะครับเห็นผักกาดดอกงามเนาะมื้อนี้นะครับ ก็บรรยากาศตอนนี้นะครับประมาณบ่าย 2บ่าย 3เด้อนะครับช่วงบ่ายนะครับ ก็ มื้อนี้ก็นะครับเป็นมื้อวันที่นะครับ2 กุมภาพันธ์นะครับ เปิดศักราชในเดือนใหม่นะครับผ่านเดือนมกราคมในปีใหม่แล้วก็คือนะครับ คือมื้อนี้นะครับเป็นวันที่2นะครับกุมภาพันธ์นะครับ2 กุมภาพันธ์นะครับพ.ศ. 2564นะครับฝากไว้สักหน่อยเด้อนะครับ มื้อนี้โอเออุดรพาเพลินก็ถือโอกาสดีๆนะครับในมาถ่ายทำคลิปนะครับทั้งทงทั้งหน้าเด้อนะครับ ชมบรรยากาศไปนำนะครับ ถ่ายทำแบบเห็นหน้าเห็นตานะครับให้พ่อพี่น้องได้เขารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินนะครับ แดดตอนนี้ฮ้อนนะครับช่วงบ่ายๆมานะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับขนาดนั่งอยู่เถียงหน้านะครับนั่งอยู่ปีเนี่ยก็ยังฮ้อนนะครับ บรรยากาศทั้ง พื้นถิ่นอีสานนะครับทางกิ่งอำเภอเมืองนะครับจังหวัดอุดรธานีตอนนี้ก็ฮ้อนนะครับเริ่มฮ้อนแล้วนะครับเนาะนะครับ ก็มีฮ้อนแน่หนาวแน่นะครับค่ำมากก็เย็นๆหนาวๆนะครับฝากไว้สักหน่อยกันเลยนะครับ โอเออุดรพาเพลินก็ได้มาถ่ายทำนะครับคลิปให้พ่อพี่น้องได้เขารับชมติดตามในมื้อแลงนี่กันเลยนะครับ สร้างความอบอุ่นนะครับในยามหนาวนะครับต้านโควิด-19 กันเลยนะครับ ฝากไว้สักหน่อยเด้อสำหรับ FC ผู้เขารับชมติดตามนะครับทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับ รับชมเลยนะครับทั่วโลกทั่วเมืองไทยเด้อนะครับฝากไว้สักหน่อยนะครับ รวมถึงชาวอุดรทุกๆท่านกันเลยนะครับรวมไปถึงชาวกทมเมืองไทยเฮานี่กันเลยนะครับ มื้อนี้นะครับก็ คือว่านะครับก็ บรรยากาศนะครับมื้อนี้ก็คือนะครับ ฟ้าสว่างนะครับบ่มีเมฆจักก้อนนะครับมื้อนี้นะครับฟ้าสว่างนะครับ มันเป็นฟ้าสว่างนี่คือว่าอากาศก็สิอาจสิหนาวนะครับ ยามมื้อคืนอาจสิหนาวเนาะนะครับหนาวเย็นๆนะครับกลางวันอาจสิมีร้อนแหน่นะครับคันอยู่ในร่มอาจสิเป็นเย็นๆนะครับ อาจสิบ่หนาวปานใดเนาะนะครับช่วงบ่ายมาอาจสิร้อนแหน่จักหน่อยเอาๆแหน่จักหน่อยนะครับ ก็พ่อพี่น้องนะครับ ผู้นะครับ ทำไร่ทำนานะครับปลูกผักปลูกมีนะครับผู้ทำการทำงานนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกรวมถึงชาวอุดรทุกๆท่านนะครับ คันฮ้อนแหน่ก็เซามีแฮงเข้าห่มเด้อนะครับ โอเออุดรพาเพลินก็เฮ็ดงานคือกันนะครับเนาะก็แก๊กนะครับฮ้อนแหน่โอเออุดรพาเพลินก็เข้าห่มคือกันนะครับ ถึงขาถึงไข่นี่เนาะกินไปนำนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ ฝาก FC ผู้เขารับชมติดตามในจะหน่อยนะครับโอเออุดรพาเพลินก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผู้สู่การสู่งานทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงชาวอุดรทุกๆท่านเมืองนอกเมืองนาก็ดีเนาะนะครับทั่วโลก นะครับ รวมไปถึงผู้ค้าผู้ขายผู้เป็นเจ้าของกิจการทุกท่านนะครับขอให้สู้ต่อไปพร้อมกันกับโอเออุดรพาเพลินกันนะครับ สู้ต่อไปพี่น้องนะครับสู้ต่อไปเด้อพ่อพี่น้องนะครับเฮายังมีชีวิตอยู่นะครับ คันเฮานะครับสิ้นสุดในการสู้เมื่อใดคือว่าเฮาบ่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็แล้วนะครับสู้ต่อไปก็เพื่อประโยชน์สุขของครอบครัวนะครับ ผู้อยู่ข้างหลังเนาะนะครับคือพ่อคือแม่ปู่ย่าตายายนะครับน้องนุ่งลูกหลานนะครับ เอาน้าสาวนะครับลุงป้านะครับ ผู้ ให้กำลังใจนะครับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ดีก็แล้วนะครับฝากไว้สักหน่อยสำหรับคลิปนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินก็ บ่อยากบ่หลายใหญ่ห่างเด้อนะครับมื้อนี้ก็สิไปมาขุดปูนะครับขุดปูนะครับเห็นสะเดางามนะครับขุดปูไปป่นแลงนะครับ คลิปนี้อาจสิมีการเว้าย้ำไปในจักหน่อยนะครับก็ย้านพ่อพี่น้องนะครับบ่เข้าใจเด้อนะครับก็เลยเว้าซ้ำๆแหน่เล็กๆน้อยๆนะครับก็ประทานอภัยหลายๆกันนะครับ ขุดปูก็สิได้ถอดเสื้อหนาวนี่ออกนะครับเนาะนะครับก็สิได้ไปขุดปูนะครับ เอาไว้จักหน่อยนะครับให้แดด อ่อนๆแหน่จักหน่อยนะครับ แลงๆค่อยสิขุดนะครับมื้อนี้ก็ ทักทายมาบอกมาคุยกับพ่อพี่น้อง FC นะครับทุกๆท่านนะครับผู้เขารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube โดยดีเสือมานะครับ รวมไปถึงผู้กดถูกใจนะครับ รวมไปถึง ผู้กดเข้าชมนะครับติดตามทุกๆท่านนะครับ ในช่อง YouTube โอเออุดรพาเพลินโดยดีเสือมาขอขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนกันเลยนะครับ บรรยากาศดีพ่อพี่น้องนะครับ ทางภาคอีสานนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ทางภาคอีสานทางอุดรนะครับบรรยากาศดีจักหน่อยเด้อนะครับ ในช่วงบ่ายนี้นะครับ เย็นนะครับ เย็นๆร้อนๆแหน่จักหน่อยนะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายเนาะนะครับเบิ่งเด้อนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ โอเออุดรพาเพลินก็บ่อยากเว้าหลายใหญ่ห่างเด้อนะครับ โอ้เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ่ายทำชมบรรยากาศนะครับขอบขอกับก็มีการเว้าการจาขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อพี่น้องผู้อุดหนุนในการค้าการขายขอเป็นกำลังใจพ่อพี่น้องนะครับผู้ทำการทำงานอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ ผู้ทำไรทำนาทำสวนนะครับผู้ครอบผู้มีผู้ขาผู้ขายผู้เป็นของกิจการทุกๆท่านนะครับ ขอเป็นกำลังใจกันแล้วนะครับที่ลงคลิปในมื้อนี้นะครับแล้วก็มาขุดปูไปพ่นแรงนะครับหาอยู่หากินหากินเช้าค่ำนะครับบ่หาบ่ได้อยู่ได้กินเนาะนะครับ ก็มีซื้อแน่นะครับซื้อกินแน่นะครับหาอยู่หากินไปพร้อมนะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับ มื้อนี้ก็บ่ได้ซ้อมเสียงลงมีลองเศร้าเด้อนะครับก็โอกาสดีๆเดี๋ยวโอเออุดรพาเพลินก็ สิมา ร้องเพลงนะครับ ลง YouTube นะครับ ให้พ่อพี่น้องรับชมรับฟังกันเลยนะครับมื้อนี้หมู่บ้านนี่ถ่ายทำแบบบ่เห็นหน้าเห็นตาเนาะนะครับชมบรรยากาศในการบอกกันจามื้อนี้ถ่ายทำอาจสิเห็นหน้าเห็นตานะครับ พ่อพี่น้อง FC เห็นหน้าเห็นตานะครับมื้อนี้นะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ช่วงข้างหลังกล่องเลยนะครับ กล่องที่ถ่ายคลิปวิดีโอลง YouTube ในแต่ละมื้อนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับโอเออุดรพาเพลินบ่อยากบ่หลายใหญ่ห่างเด้อนะครับขอให้พ่อพี่น้องนะครับ ในมื้อข้างหน้าขอให้พ่อพี่น้องนะครับจงพบแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตนะครับ พ่อพี่น้องมีแต่โชคตราบร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมา ทุกๆคนทุกๆท่านกันแล้วกันเด้อนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินขออวยพรให้พ่อพี่น้องนะครับ นอนหลับฝันดี ทุกคนทุกๆท่านกันเลยนะครับ นอนหลับขอให้หมื่นนอนตื่นขอให้เงินแสน ทุกๆคนทุกๆท่านเช่นเดียวกันนะครับ สุขีสุขัง พลัง โรคร้ายโรคภัยไข้เจ็บ อย่าให้เข้ามาใกล้ ให้อยู่ดีกินดี เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรือง ทุกๆคนทุกๆท่านทุกๆครอบครัวกันแล้วกันนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมไปถึงชาวอุดรทุกๆท่านรวมถึงชาวเมืองนอกเมืองนาผู้รับชมทั่วโลกกันแล้วกันนะครับกับโอเออุดรพาเพลินกันนะครับสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีทุกๆคนทุกๆท่านกันแล้วนะครับสำหรับ FC ผู้ขอรับชม ทุกๆคนทุกๆท่านณ ตอนนี้ขณะนี้ หรือ ทุกเวลาที่เขารับชมกันแล้วนะครับช่อง YouTube โอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับสวัสดีครับอีกครั้งกันแล้วนะครับ มีการเว้าวกวนหน้าวนหลังนะครับย่านพ่อพี่น้องบ่เข้าใจเด้อนะครับ สำหรับ FC ทุกๆท่านนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ ครับผมครับ โอเคครับ